สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Cartto Gamer อีกแล้วนะครับ และนี่คือเกม โรบอก แมพ A Dusty Trip อีกแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่คาโตะได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวนะทุกคน อันนี้มันคืออัปเดตอะไรอ่ะ รถบิ๊กฟุตหรอ ใช่แหละ Monster Truck ซึ่งราคาอยู่ที่ 1,900 oh my god ไม่มีตังค์ซื้อหรอกไปก่อนนะครับ หลังจากที่คัตโตะได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ รถไถไร้น้ำมัน แล้วคนดูบอกว่า อยากให้พี่ทำคลิปแบบว่า ขี่ประตูห้องน้ำใช่หรอทุกคนคือทำไมต้องขี่ประตูห้องน้ำคัตโตะไม่เข้าใจแล้วประตูห้องน้ำคือตรงไหน คือแบบตั้งแต่เราลงคลิปแบบรถไถไร้น้ำมันอ่ะเราได้ trick มาเยอะเลยนะครับ ซึ่ง trick แรกคนดูบอกว่า พี่สามารถหมุนสิ่งของได้โดยการคลิกขวาค้างแล้วก็หมุนเมาส์นี่ไงล่ะทุกคนโธ่เอ้ยหลังจากนั้นเราก็แบบหาวิธีวางเครื่องยนต์ตั้งนานไปอันนี้ไม่สำคัญ ที่สำคัญคือคลิปนี้คนดูบอกว่าพี่ครับประตูห้องน้ำมันบินได้ ใช่แหละเหมือนคัตโตะจะเคยเห็น แต่ว่า คัตโตะยังไม่เคยลองแล้วก็อีกอย่างอันนี้ใช่ไฟหน้าไหมคนดูว่าคลิกซ้ายค้าง นี่ไงล่ะเฮ้ยจริงด้วยคนดูมันเปิดไฟได้ เอาละเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปอื่นละกัน แต่ว่าคลิปนี้เราจะเดินทางด้วยสิ่งนี้นะครับ นี่คือประตู มันคือประตูห้องน้ำจริงเหรอทุกคนมันคือประตูอันนี้หรือเปล่า ใช่แหละประตูห้องน้ำโอเคใช่ ใช่ใช่ใช่มันคือประตูห้องน้ำนี่แหละครับ วันนี้เราจะเดินทางด้วยสิ่งนี้นะทุกคนที่ทุกคนบอกมาเดี๋ยวคัตโตะจัดให้นะครับ เดี๋ยวขอลองก่อนได้ไหมแล้วมันขึ้นยังไง ต้องกด F อุ๊ยนี่ไงได้ละยา มา พร้อมละ ไม่รู้ว่าวันนี้จะไปไกลแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเราจะทัวร์บ้านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดินทางไปให้ไกลเท่าที่ทำได้นะ หวังว่าจะไปได้สักประมาณ 5,000 เมตร เริ่ม let's go โอ้มันลอยสูงอยู่นะนี่ทุกคน แล้วก็เดินทางมันถามว่าเร็วไหมมันก็เร็วอยู่ระดับหนึ่งนะครับ อุ้ยเดี๋ยวตกตกตกยา ไม่รอดเลยทุกคนเลย เอาใหม่3 2 1 go นี่แหละครับ การเดินทางแบบไร้น้ำมันอีกแล้ว อุ้ยโคตรเท่อะเหมือนมันจะบั๊กทุกอย่างเลยนะเกมเนี่ย เหมือนจะเจอบ้านหลังแรกแล้วครับ แต่ว่ามันมีซอมบี้อยู่อะดีทุกคนทำยังไงดี เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย นะครับ ปืนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วเราจะไปเอาของกับซอมบี้ได้ยังไง ซึ่งตรงนี้มี shop อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามี item อะไร แล้วสิ่งที่เราต้องทำต้องดึงคันโยก 49 โล What the hell เราสามารถบินไปฆ่าซอมบี้ได้ไหม โอเค เราน่าจะใช้ประตูนะครับ เดี๋ยวขอแอบมองก่อนนะทุกคนมันมีปืนให้เราปะ ซูม มันมีปืนให้เราปะคนดู ถ้ามีปืนอ่ะ เราจะเข้าไปเอา เหมือนจะไม่มีอาวุธให้เราใช้นะครับ ตรงนี้ ซึ่งคาโตะขอผ่านดีกว่า ไม่อยากยุ่งกับซอมบี้ เพราะว่าเราไม่มีอาวุธในการต่อสู้เลยนะครับ ทุกคน1,000 เมตรแรกไม่มีอะไรเลยไปครับ ทุกคนไป บ้านต่อไป อ๋อจำได้แล้ว ทุกคนบอกว่ามันคือคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ถ้าเกิดคืนพระจันทร์เต็มดวงคนดูบอกว่า พี่ห้ามมองเลยนะครับ ห้ามมองเด็ดขาดนะครับพี่ชายไม่งั้นเลือดเราจะลดอย่างนี้ นี่ไงล่ะ นั่นแหละไงครับผมเห็นไหมผมคอมเมนต์บอกพี่แล้วว่าถ้าพี่ห้ามมองพระจันทร์เต็มดวงไม่งั้นพี่จะตุย นี่คือเสียงที่คนดูบอกนะครับ เอาล่ะ ทุกคนเช้าแล้ว อุ๊ยไม่ใช่ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงคนดูด้วยวะ อุ๊ยเดี๋ยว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 ตอนนี้เราเดินทางมาที่ 1,400 เมตรนะครับแล้วก็คัตโตะมาเจอบ้านอีกหนึ่งหลัง แต่ว่าคัตโตะอยากเข้าอ่ะ แต่ว่าเราต้องการอาวุธทุกคนเพื่อที่จะไปสู้กับซอมบี้ก่อนไง ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ว้า no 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 stop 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 go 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 อยู่บนหลังคาก่อน oh my god น่ากลัว อุ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเราห้ามลงเด็ดขาด เพราะว่า ถ้าเราเผลอลงแล้วแบบ เราแบบประตูเนี่ย ประตูเราแบบอยู่ข้างบนหลังคาคือเราจะไม่สามารถเดินทางได้นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดคาโตะ โอเคคาโตะรีบเข้า มีปืนปะมีปืน ปืน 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 ไม่มี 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 โอ้ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย แป๊บนึงบินต่อ อุ้ยไม่ได้อะไรเลยทุกคน เหมือนจะเจอไอ้C4 นะครับ เดี๋ยวขอหยิบ C4 ทุกคนมันจุด C4 ยังไง มันจุด C4 ยังไง ทุกคนจุดวาง จุดแล้วก็วาง จุดวาง วางไว้แล้วก็รอระเบิด บินขึ้น บูม เอาระเบิดแล้วซอมบี้ไม่ตุย oh my god ขอกินอาหาร อาหาร <laughs> ซอมบี้ โอ้ energy ก็หมดทุกคน เอายังไงดี oh my god มันมีวิธีฆ่ายังไงอะซอมบี้อะตอนนี้คือเราแบบฆ่าซอมบี้ไม่ได้ขออาหารก่อนได้ไหมล่ะ ขโมย อุ้ย ขโมย เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เอาไปแล้วทุกคนเหมือนบ้านหลังนี้จะไม่มีอะไรครับ ซึ่งเราต้องหนีก่อน ไปละ ไม่อยู่แล้วทำไมบ้าน 1,400 เมตรมันเริ่มจะตึงขึ้นแล้วอ่ะ ซอมบี้ตึงเหมือนกันนะ ตอนนี้เราพยายามหาอาวุธปืนนะครับ ขอลงยานน่ะ ชา มันจะมีซอมบี้ซื่อบื้อนะครับ อุ้ยสองตัวมันไม่ได้ซื่อบื้อแล้วครับโตะไป เก้า ตาดีจัด แต่เหมือนจะเป็นบ้านปะ เหมือนเป็นโรงว้า oh my god หัวตกใจจริงเมื่อกี้มือแทบหลุดจากคีย์บอร์ดอะคนดูคิดว่าไงวะ มือแบบแทบหลุดจากคีย์บอร์ดนะเมื่อกี้ตกใจจริง ไม่มีอะไรเลยคนดูเปิดไม่ได้ด้วย โอ้ยเจอบ้านทั้งทีก็ไม่มีอะไร โอ้ย เมื่อกี้นึกว่าผีหลอก มือแทบหลุดจากคีย์บอร์ดเมื่อกี้ ตอนนี้หิวก็หิว เดินทางมาที่ 4,000 เมตรแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่า ตอนนี้เราเริ่มหิวแบบจริงจังแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเจอสะพานแล้วนะทุกคน เจอสะพานละ สะพานอะไรไม่รู้นะครับที่ 5,000 เมตร ตอนนี้คือรู้อย่างเดียวคือ แผ่นไม้ห้ามร่วงเด็ดขาดถ้าร่วงนี่น่าจะเดินทางต่อไม่ได้นะครับ 5,000 เมตรเจอกับ อันนี้ละ เจอกับ สะพานละ โอ้ตายปะเนี่ย ไม่ตายนะ แต่ว่าตอนนี้เราวิ่งไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร โอ้ my god โอ้ my god ว้ามันมาอีกแล้วซอมบี้ โอ้ my god แต่ว่าของยังเยอะของเยอะจัดของเยอะจัดของเยอะจัดตอนนี้หาอาวุธก่อนอาวุธเพื่อสู้กับซอมบี้หรืออาหารก็ได้อาหารอาวุธอาหารอาวุธอาหารตอนนี้กินอาหารไปก่อน ตอนนี้กินอาหารไปก่อน แล้วก็ซอมบี้ซอมบี้ มีอาวุธไหมอาวุธอาวุธ อาวุธ อาวุธ อาวุธไม่รู้หยิบอะไรได้เอาออกมาก่อน หยิบอะไรได้เอาออกมาก่อน อาวุธว้า อาวุธ อาวุธไม่รู้หยิบอะไรได้เอาออกมาก่อนคนดู หยิบอะไรได้เอาออกมาก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าเคลียร์พื้นที่ก่อนอย่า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 ไม่ตายไม่ตายไม่ตายก็ตัวไม่ตายไม่ตายเมื่อกี้กินไอแอปเปิลไปไม่รู้ว่าเพิ่มหรือเปล่านะ มันมาแล้วซอมบี้มันมาแล้วซอมบี้มันมาแล้วซอมบี้มันมาแล้ว มันมาแล้วซอมบี้ว้า เดินทาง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 ไปดิบันได บันไดไปดิโอ้ my god เกือบตาย หายใจไม่ทั่วท้อง เกือบตายเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง หาอาหารอาวุธอาวุธปืนปืนปืนอะไรก็ได้อาวุธอาวุธสักอย่างหนึ่งจะตายจะตาย จะตายอาวุธอะไรก็ได้อาวุธอาวุธอาวุธ อะไรวะไม่เจออะไรเลยอาวุธ จะตาย จะตายจะตาย มันไม่มีปืนเลยคนดูเอาแต่โอ้ ตาย โอ้ทุกคน ไม่ได้ครับเราต้องเดินทางให้ถึง 10,000 เมตร เราต้องสู้ต่อ ถึงแม้จะไม่มีอาวุธไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวคาโตะจะยอมเสีย39 Robux นะครับทุกคนลุยต่อแต่ว่าเราจะเดินทางยังไงครับ อ๋อประตูยังอยู่คนดูโอเค ไม่เป็นไรครับประตูยังอยู่แต่ว่าเราจะขอหาของต่อนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าตัวอยากได้ปืนใช่คนดูถ้าตัวอยากได้ปืน ปัญหาคืออยากได้ปืนครับแล้วก็อยากได้ไอ้ที่มันสังหารอันนี้ได้ สังหารซอมบี้ได้นะครับแต่ว่าเหมือนเราจะไม่เจอปืนอีกแล้วอะทุกคน เลือดก็จะหมดแล้วมันมีวิธีสังหารซอมบี้ยังไงวะนะ คนดูเดินทางต่อ Let's go มาบ้านหลังที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ทุกคนถ้าเกิดคนดูนับได้คนดูก็ฝากนับหน่อยเด้อพัตโตมาละบ้านหลังที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับที่ระยะทาง 6,200 เมตร เดี๋ยวเราจะยังไม่ไปเจอกับซอมบี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราตายห่า โลหมดละคนดูเพื่อเราได้ของไงเราต้องแบบใช้วิธีแบบแอบส่องอ่ะคนดู ส่องอ่ะว่าแบบในบ้านมีอะไรไหม เหมือนจะไม่มีนะครับในบ้านอ่ะใช่ปะคนดูใช้เวลาแบบใบพริบ โอ้ซอมบี้3ตัว ซอมบี้3ตัว ไปละไม่อยู่แล้วเด้อโคตรเยอะอะซอมบี้3ตัวบ้านโคตรว่างอ่ะไม่มีอะไรเลยแต่ซอมบี้เยอะเกิน let's go ไปแล้วเด้อใครอยู่ก็อยู่แล้ววะคาตัวไม่อยู่แล้วคนหนึ่งแล้วมันเป็นอะไรขี่ยากจังวะเนี่ยโอเค let's go แล้วก็จะมีหอคอยนะครับอีกที่หนึ่งเหมือนว่าตรงนี้จะมีไม่มีซอมบี้นะครับแต่ว่าจะมีเหมือนเป็นรูปภาพ รูปภาพอะไรนะว้าโอ้ยผีหลอกโอ้ผีหลอก โอ้ไม่ใช่ผีหลอกนะครับเป็นอะไรนะทุกคนเป็นอะไรนะลืมชื่อเขาอ่ะ ทุกคนเขาคือใครนะลืมชื่อเขาอ่ะที่ว่าเขาเต้นอ่ะใช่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 แต่เขาตัวจำไม่ได้ละ วายซอมบี้มาอีกแล้ว มันต้องมีปืนเนี่ยตรงนี้จำได้นะครับเหมือนเราเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปมันมีปืนป่ะทุกคน มันไม่มีปืนมันมีซอมบี้ เดี๋ยวอ๋อรู้แล้วคนดูเราต้องแบบล่อซอมบี้ออกมาไกลๆก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยฉี่ไม้กระดานเข้าไปอีกทีหลัง มาซอมบี้มาพี่ชายมาออกมาไกลๆเอ้าคนดูตายอะไรอ่ะ โอ้ my god ตายอีกแล้วยังไม่ถึง10,000 เมตรเลยตายไป3รอบแล้วครับเนี่ยพี่ชาย ไปกันต่อทุกคน เพื่อคนดู เหมือนเราเจอพายุทะเลทรายปะถ้าจำไม่ผิดคนดูบอกให้เข้าบ้าน คนดูบอกให้เข้าบ้านก่อนแต่ว่าบ้านหลังนี้เข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะขี่ไปเข้าบ้านข้างหลัง คนดูเมื่อกี้เราตายเพราะทะเลหรือว่าเราตายเพราะซอมบี้อ่ะทุกคน เหมือนพายุทะเลทรายจะผ่านไปแล้วนะครับจะผ่านไปแล้วนะ Let's go go let's go ประมาณ 9,500 เมตรนะครับจะมีบ้านอยู่ซ้ายมือซึ่งมีทั้งหมด3หลังเลย นี่แหละหลังความฝังฮะ หลังนี้มันคุ้นๆนะ เหมือน รถไถ EP 2เลยแล้วตอนนี้เกมกระตุกดะก็ดู เกมมันเป็นอะไรกระตุกอะแป๊บนึงนะนี่ทุกคนเหมือนเกมมันกระตุกด้วยนะครับตอนเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้ มันเกมมันจะหลุดปะเนี่ยเดินทางมา 9,500 เมตรนี่อย่าบอกว่าเกมมันจะหลุดนะ จะบอกว่าเกมจะหลุดนะคนดู 9,500 เมตรอ่ะกับการเนี่ยร้านเนี้ยคุ้นๆนะ เหมือนร้านนี้เราจะแบบหยิบเอาของไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราตุยอุ้ยอุ้ยยังไม่ทันได้เปิดประตูเลยมันมาละ ยังไม่ได้เปิดประตูเลย ตอนนี้อย่าพยายาม save stamina ก่อนนะครับเดี๋ยว ขอแบบนิ่งๆก่อนนะครับขอ save stamina แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเราจะทำการพุ่งไปเอาของนะครับ ตอนนี้แบบกระตุกมากเลยทุกคนเกมมันกระตุกเกมมันเป็นอะไรไม่รู้มาตอนนี้พุ่งมาละหาอาวุธปืนนี่ไงเจอละ มาวะ มาวะ มาซอมบี้โอ้ตอนนี้ทำไมปืนเรามันเบี้ยวจังอ่ะ แป๊บนึงนะครับขอหยิบปืนมาก่อน ให้ปืนมันเบี้ยวอย่างนี้อ่ะคนดู เนี่ยปืนเราเป้ามันเบี้ยวอ่ะ เป้ามันเบี้ยวไปฝั่งขวามือครับมันต้องทำยังไงคนดูอ๋อคลิกขวาโอเค มาวะ ทำไมเป้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันไม่ตรงเป้าเลยอ่ะ นี่ไงล่ะ ก็มาว่ะซอมบี้ก็ แล้วคนเป้ามันไม่ตรงอ่ะ มันเป็นอะไรวะ มาวะ อู้ยิงใกล้ขนาดนี้ไม่โดน What the hell What fuck กระสุนก็จะหมด นะ มาโดน10 นัดสุดท้ายอู้ my god คนดู คือแบบยิงตั้งหลายนัดไม่โดน อู้ my god นี่โดนปะ ไม่โดน อู้4 นัดสุดท้ายอู้ my god ไม่โดนคนดูป้าไปแล้ว ยิงไงก็ไม่โดน what fuck อู้ what fuck 1 เม็ดสุดท้าย อู้ what fuck what fuck โอ้ my god ยิงตั้งหลายนัดไม่โดน โอ้ my god my god bro บ้าไปแล้วมีกล่องกระสุนให้เราอีกไหม มีกล่องกระสุนไหมไม่มีนะครับทุกคนปืนคือแบบบ้าไปแล้วยิงตั้งหลายนัดมันไม่โดน ไม่มีกระสุนด้วยนะครับแต่เหมือนซอมบี้แบบซอมบี้มันซื่อบื้ออยู่ข้างนอกแล้วไม่เป็นไร ลุง ผมขออยู่ด้วยหน่อยนะตอนนี้มีพายุทะเลทรายมา เหมือนจะมีไอ้บาซูก้าด้วยนะครับแล้วก็มีแม่แรงยกรถแล้วก็มีอันนี้อะไรไม่รู้ เราจะได้กระสุนปืนไม่มีกระสุนปืนนะครับมีกระสุนปืนขายไหมอะลุง เหมือนจะไม่มีกระสุนขายนะทุกคนตรงนี้แต่เราอาจจะซื้อบาซูก้าไปสู้กับซอมบี้นะแต่ดูก่อนว่าราคาแพงไหมแล้วแบบมาดูกันว่าเราจะสามารถเอาอะไรมาขายได้หรือเปล่านะครับ ขอดูก่อน ดูนะครับเผื่อแบบมันได้บาซูก้า175ทุกคนไม่แพงไม่แพงไม่แพงไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะเดี๋ยวลองขายดิลองเอาขวานมาขาย อ๋อขายไม่ได้มันเป็นของร้านเขา ขายไม่ได้ทุกคนเป็นของร้านเขา เอาอะไรไปขายดีอ่ะแป๊บนึงเอาประตูรถไปขายก่อน ประตูรถไปไปไป อุ้ยได้มา2ชิ้นเลยคนดู <laughs> ได้มา2ชิ้นเลย เย้ขาย2ชิ้นเลยได้ไหม แยกของแป๊บ แยกออกแยกออก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะลอยได้ด้วยคนดูเมื่อกี้ <laughs> ไม่เป็นไรขาย2ชิ้นเลยแล้วกันลุง ขายของครับอู้ได้2เหรียญ ได้2เหรียญ โอ้ ทำไมไม่ได้น้อยจังอ่ะ อ๋อเราได้มา19เหรียญคนดูอู้ มันคุ้มตรงไหนวะนี่ เดินทางตั้งไกลได้มาแบบไม่กี่เหรียญจะบอกว่า1บาทนะน้ำตาไหลอ่ะ1บาทอ่ะ อู้7บาทขายเลย ดี <laughs> ขายปืนทิ้งกับ7บาทอ่ะคนดู เราได้ทำการทดลองขายสินค้าแล้วนะครับซึ่งรู้สึกว่าไอ้ลุงแก่นั่นแบบซื้อเราถูกเกินนะไอ้ลุงแก่ตาแก่ซื้อเราถูกเกินดูถูกแล้วไง ดูถูกเราเกินอ่ะเดินไปตั้งไกลเกือบตายกับซอมบี้อ่ะให้ตังค์เรามาบาทเดียวเฮ้อไปละเดินทางต่อครับ 10,000 เมตรข้างหน้าเหมือนเราจะเจอกับภูเขานะทุกคนเหมือนเราจะเจอกับภูเขาเลยนะครับไม่เป็นไรทุกคนไม่มีโปงไม่มีปืนเราก็เดินทางได้นะครับขอแค่กินอิ่มอยู่สบายก็พอแล้วไม่หิวไม่หิวก็พอแล้วนะครับ ได้เวลาออกเดินทางอ่ะ ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลอ่ะกับคนดูอ่ะตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะคนดูอ่ะง่วงหรือยังครับใครที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ก็ฝากกดหัวใจให้หน่อยนะครับตอนนี้เราเดินทางมาที่ 10,000 เมตรแล้วนะครับเหมือนว่าจะเป็นคลิปเอาเหมือนว่าจะเป็นการเตือนนะครับบอกว่าให้เราออกจากตรงนี้ปะให้เรารีบออกจากตรงนี้ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ 10,000 เมตรสำเร็จแล้วนะทุกคน ตอนนี้คาโตเดินทางมาที่ 10,000 เมตรสำเร็จแล้วอู้มันเหมือนมีแบบทหารนะครับโดยการยิงปืนใส่เรามันมีทหารยิงปืนใส่เราโอ้ my god ยังดีนะครับที่เราเอารถบินได้มานะทุกคน ดีนะที่เราเอาแบบไม่ใช่รถบินได้ดิเราดีที่เราขี่แบบประตูมานะครับเพราะว่าเราเจอกับด่านทหารแบบฝูงชนน่ะ 10,000 เมตรอ่ะ อย่า อย่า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  บินดิบินคาโตบินโอ้ว้า ตายที่ 10,000 เมตรพอดีเลย อุ้ยถ้าเกิดเราเอารถยนต์มาเราจะทำยังไงหนีทุกคนคือเราก็ต้องตายถูกไหม <laughs> เอาล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนคลิปที่ทุกคนขอมานะครับเดินทางด้วยประตู ห้องน้ำแค่1แผ่นนะครับและคาโตะก็เดินทางมาสำเร็จนะครับ 10,000 กับอีก269 เมตรนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนถ้าเกิดคนดูชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้คัตโตะหน่อยนะครับใครมาดูใหม่ชอบการฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันนานๆแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรหรือแบบชอบตรงไหนช่วงเวลาไหนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้คัตโตะหน่อยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ